AMD Radeon RX 7600 ประกาศราคาในอเมริกาและยุโรป แบบตัดหน้าราคาการ์ดจอคู่แข่ง RTX 4060 สุดๆ แหล่งข่าว VideoCardz รายงานว่าการ์ดจอ AMD Radeon RX 7600 ประกาศราคาขายแบบตัดราคาการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4060 ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นาน ทางเว็บไซต์ VideoCardz ยืนยันว่าจอข้อมูลนี้มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ โดยทาง AMD จะจำหน่าย Radeon RX 7600 ในราคา 269 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 9,335 บาท ซึ่งตัดราคาคู่แข่งอย่าง NVIDIA ที่เพิ่งเปิดการ์ดจอตระกูล GeForce RTX 4060 ไปหยกๆ ในราคาเริ่มต้น 299 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1375 บาท ส่วนสเปคของการ์ดจอ Radeon RX 7600 มาพร้อมกับ VRAM ขนาด 8 กิก GDDR6 ทำงานบนบัส 128 บิต ที่ 18 กิกะบิต แบนด์วิดท์หน่วยความจำ 288 กิกะไบต์ per sec ใช้กำลังไฟ 115 วัตต์ TGP ซึ่งสูงกว่ารุ่นก่อนหน้า 33 วัตต์ ทาง AMD จะเปิดตัว Radeon RX 7600 อย่างเป็นทางการในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ ขอบคุณที่มาของข่าวจาก notebookspec.com